ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1301 ถึง 1302 การนอนหลับคือทักษะสำคัญ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง โว้ยเลวทรามที่สุดจางเฉียนสบทากับตัวเองอย่างดุเดือดเขาได้แสดงความสามารถที่เกินขีดจำกัดของตัวเองแล้วในการทดสอบและคิดว่าคงจะทำให้ตำแหน่งของตัวเองสูงขึ้น แต่แล้วกลับตรงกันข้ามกับความคาดหมายเขาไม่ติด 50 อันดับแรกไม่เพียงเท่านั้นบาดแผลของเขายังเจ็บลึกขึ้นไปอีกเมื่อเจ้าสารเลวจางเซเวียนคนนั้นได้อันดับที่ 50 เขี่ยเขาออกจากโซนหัวกะทิ เขาเคยคิดว่าอำนาจที่เขาจะได้รับจากการได้เข้าสู่โซนหัวกะทิจะทำให้เขาสั่งสอนบทเรียนให้กับหมอนั่นได้แต่ราวกับสวรรค์เล่นตลกสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พี่อวินอเฟงไอ้จางเซเวียนคนนั้นแหละที่มันหาเรื่องผมแถมยังเป็นคนเดียวกันกับที่เขี่ยผมออกจาก 50 อันดับแรกด้วยจางเฉียนกำหมัดแน่นและรำพึงอย่างโกรธเกรี้ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างออกไปนัก จางวินอเฟงเป็นผู้เข้าแข่งขันอีกคนหนึ่งจากตระกูลจางที่มีคุณสมบัติเพียงพอได้เข้าสู่โซนหัวกะทิโดยอยู่ในอันดับที่ 46 ผมรู้แต่คุณก็ทำตัวเองนะจางวินเฟิงมองหน้าจางเฉียนและพึมพำอย่างเฉยไม่ยอมแม้แต่ผมยังลังเลที่จะเข้าหากลุ่มคนจากศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งแต่คุณกลับพรวดพราดเข้าไปทันทีที่มาถึงอยากจะประจบประแจงพวกนั้นคุณก็สร้างปัญหาเองนี่นา ผมยอมรับว่าผมหยิ่งผยองเกินไปและสมควรที่จะถูกหยามหน้าแต่หมอนั่นแสดงเจตนาร้ายต่อตระกูลจางออกมาในที่สาธารณะถึงกับพูดว่าคนจากตระกูลจางมักจะเข้าไปจุ้นจ้านในกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับบรรดาสาวสวยและคุณคงนึกภาพไม่ออกหรอกว่าเขาใช้น้ำเสียงแบบไหนตอนที่พูดถ้อยคำพวกนั้นออกมา เราจะปล่อยให้หมอนั่นทำลายชื่อเสียงของตระกูลจางง่ายๆแบบนี้ไม่ได้จางเฉียนอุทธรอย่างไม่พอใจ อย่ามาใช้ลูกไม้ตื้นๆของคุณกับผมเลยไม่ว่าเขาจะแสดงเจตนาร้ายต่อตระกูลจางหรือไม่แต่เขาก็กล้าพอที่จะโจมตีคุณแม้แต่หลังจากที่คุณเปิดเผยตัวตนของตัวเองแล้วไม่ต้องห่วงหรอกผมจะสอนบทเรียนให้เขาทีหลังและทำให้เขารู้ว่าความปราดเปรื่องเพียงเล็กน้อยที่เขามีนั้นไม่อาจจะนำมาใช้ได้ในปูชนียสถานนักปราชญ์ ขอบคุณมากพี่อวินเฟิงเมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายเต็มใจจะล้างแค้นให้จางเฉียนตาโตด้วยความตื่นเต้น สายเลือดของจางวินอเฟงนั้นบริสุทธิ์กว่าเขามากอยู่ในขั้นหนึ่งยิ่งไปกว่านั้นระดับวรยุทธ์ของอีกฝ่ายก็ยังสูงกว่าเขาเข้าถึงขั้นสุดยอดการควบคุมขั้นต้นแล้วถ้าอีกฝ่ายเต็มใจจะออกรับแทนเขาหลักก็เจ้าหมอจางเซเวียนจะต้องเดือดร้อนแน่ จางวินอเฟงตอบอย่างไม่รู้สึกรู้สาอะไร สำหรับเขาเจ้าหนุ่มที่มีถิ่นฐานบ้านช่องมาจากดินแดนอันห่างไกลถือเป็นเพียงสิ่งรบกวนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่ได้ควรค่าแก่การใส่ใจแม้แต่นิดเดียว ต่อไปและนะนี่คือกลุ่มคนที่มีคุณสมบัติเพียงพอจะได้เข้าสู่โซนทั่วไปผู้อาวุโสหลิวโบกมืออย่างวางมาดอีกครั้งไม่แยแสความตื่นเต้นของฝูงชน เส้นสายสีเงินแผ่ลงมาจากท้องฟ้ารายชื่อปรากฏทีละชื่อ ไม่ช้าทั้ง 450 ชื่อที่ได้เข้าสู่โซนทั่วไปก็ปรากฏหลังจากแน่ใจว่ามีชื่อของจางจิ้วเซี่ยวอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้นแล้วจางเซเวียนก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก อันดับของจางจิ้วเซี่ยววันนั้นไม่สูงนักอยู่ที่ 460 แต่ถึงอย่างไรสิ่งสำคัญก็คือเขาได้ผ่านการทดสอบและได้เป็นนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนอื่นๆที่เดินทางมาด้วยกันจากจักรวรรดิเชียนฉงนั้นมาหมิงไห่กับอีก 6 คนผ่านการทดสอบเช่นกันแม้อันดับของพวกเขาจะไม่ดีนักแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าผ่านไปได้อย่างน่าพอใจ หลังจากเปิดเผยรายชื่อของนักเรียนที่เข้าสู่โซนทั่วไปแล้วผู้อาวุโสหลิวพูดต่อหลังจากนี้ผมจะประกาศรายชื่อผู้ที่มีคุณสมบัติได้เป็นนักเรียนผู้สังเกตการณ์ จากนั้นเขาก็โบกมือแล้วอีก500รายชื่อก็ปรากฏ เมื่อรวมแล้วปูชนียสถานนักปราชญ์มีนักเรียนทั้งหมด500คนซึ่งรวมทั้งโซนหัวกะทิและโซนทั่วไปและอีก500คนซึ่งเป็นนักเรียนผู้สังเกตการณ์ ทันทีที่รายชื่อของนักเรียนผู้สังเกตการณ์ทั้ง500คนปรากฏขึ้นก็มีเสียงของความตื่นเต้นและความผิดหวังพึมพำไปทั่วกลุ่มฝูงชน จางเซเวียนมองรายชื่อของนักเรียนผู้สังเกตการณ์และรับรู้ได้ว่ามี4คนที่มาจากจักรวรรดิเชียนฉงรวมแล้ว11คนจาก33คนในหมู่พวกเขาได้เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์ถือเป็นอัตราส่วน1ใน3เมื่อเทียบกับปีก่อนๆก็ถือว่าไม่เลวนัก ผู้อาวุโสหลิวโบกมืออีกครั้งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในรายการเหล่านี้ให้อยู่ตรงนี้ก่อนส่วนคนที่เหลือไปพักผ่อนได้ ถึงน้ำเสียงของผู้อาวุโสหลิวจะสุภาพแต่ความทรงอำนาจในน้ำเสียงของเขาก็บ่งบอกว่ามันคือคำสั่งไม่ใช่คำขอร้อง ไม่ว่าเหล่าผู้เข้าแข่งขันที่พลาดหวังจะรู้สึกเสียใจสักแค่ไหนพวกเขาก็รู้ดีว่าคงจะเป็นการแสดงความโง่เง่าอย่างมากหากจะตั้งคำถามกับการตัดสินของผู้อาวุโสหลิวพวกเขาจึงได้แต่แยกย้ายกันออกไปด้วยความผิดหวัง ถึงอย่างไรปูชนียสถานนักปราชญ์ก็ไม่ใช่องค์กรการกุศลและธรรมชาติของการสอบเข้าก็คือเพื่อคัดเลือกผู้เชี่ยวชาญออกจากผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญ ผลจึงต้องเป็นอย่างนี้โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องมีทั้งผู้ที่ได้ไปต่อและผู้ที่ถูกคัดออก ภายในไม่ถึง10 นาทีก็มีเพียง 1,000 คนที่อยู่ในจัตุรัส อันดับแรกผมขอต้อนรับพวกคุณเข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์ผู้อาวุโสหลิวเคาะนิ้วไปตรงหน้าและตราสัญลักษณ์ก็ปรากฏในมือของผู้เข้ารับการทดสอบที่มีคุณสมบัติครบครันนี้คือตราหยกสัญลักษณ์ที่บ่งบอกตัวตนของพวกคุณมันจะอธิบายสิ่งที่คุณควรทำในฐานะนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์โดยอัตโนมัติ จางเซเวียนมองตราหยกของเขาก่อนจะชำเลืองมองไปรอบๆตราหยกสัญลักษณ์ของนักเรียนผู้สังเกตการเป็นสีฟ้าอ่อนของนักเรียนโซนทั่วไปเป็นสีเหลืองอ่อนและของนักเรียนโซนหัวกะทิอย่างเขาเป็นสีดำเมื่อตรวจสอบตราสัญลักษณ์ของเขาอย่างถี่ถ้วนก็พบว่ามีตัวอักษรคำว่านักปราชญ์สลักไว้มันแผ่รังสีของความโบราณและประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ออกมายังมีอักษรจารึกเบ็ดเตล็ดอยู่ด้านข้างตราสัญลักษณ์มีลักษณะเหมือนกับดวงตาของมนุษย์ราวกับจะบ่งบอกว่าเหล่าบรรพบุรุษกำลังจับตามองพวกเขาอยู่ ด้วยการกระดิกนิ้วจางเซเวียนหยดเลือดหยดหนึ่งลงไปบนตราหยกสัญลักษณ์มันซึมเข้าไปทันทีเขารู้สึกได้โดยสัญชาตญาณว่าตราบใดที่มีตราหยกอยู่กับตัวก็สามารถจะเดินไปทั่วพื้นที่ของปูชนียสถานนักปราชญ์ที่เต็มไปด้วยค่ายกลได้อย่างสบายโดยไม่เป็นการเปิดการใช้งานพวกมัน ในเวลาเดียวกันจางจิ้วเซี่ยวก็แสดงความเป็นเจ้าของกับตราหยกในมือของเขาความภาคภูมิใจที่ปรากฏบนใบหน้าของเขานั้นยากที่จะไม่พูดถึงได้ ในฐานะทายาทของครอบครัวสาขาเขาไม่ได้รับการยกย่องมากมายนักจากตระกูลจางแต่ด้วยความสำเร็จในการเข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์สถานภาพของเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ บางทีปีนี้เราอาจจะได้เข้าร่วมการประชุมประจำปีก็ได้จางจิ้วเซี่ยวคิดในตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น ในแต่ละปีตระกูลจางจะจัดการประชุมประจำปีขึ้นมีแต่สมาชิกฝ่ายในและสมาชิกที่ประสบความสำเร็จจากครอบครัวสาขาเท่านั้นถึงจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมภายใต้สถานการณ์ปกติจางจิ้วเซี่ยวไม่ได้มีคุณค่าพอที่จะได้รับคำเชิญ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์แล้วสถานภาพภายในตระกูลจางของเขาจะพุ่งขึ้นสู่อีกระดับหนึ่งด้วยสถานภาพใหม่นี้เขาย่อมมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้เข้าร่วมการประชุมกับสมาชิกในตระกูลที่มีระดับขั้นสูงกว่า ทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณปรมาจารย์จางรู้ดีว่าตัวเองไม่มีวันมาถึงจุดนี้หากไม่ได้ความช่วยเหลือจากจางเซเวียนจางจิ้วเซี่ยวหันไปมองอีกฝ่ายอย่างสำนึกในบุญคุณ แม้เขาจะเป็นทายาทของตระกูลจางแต่ตระกูลจางก็ไม่ได้ให้คำชี้แนะมากนักในเรื่องวรยุทธ์รวมทั้งการพัฒนาตัวเองในฐานะปรมาจารย์ด้วยแต่เป็นจางเซเวียนที่ตั้งอกตั้งใจให้คำชี้แนะเขาอย่างไม่หยุดหย่อนไม่ถือสาแม้แต่ทีถ้าเป็นปฏิปักษ์ที่เขาเคยมีต่ออีกฝ่ายในตอนแรกๆเขาไม่มีความรู้สึกอื่นใดนอกจากความเคารพอย่างจริงใจในบุคลิกและความรู้อันลึกซึ้งของชายหนุ่มคนนี้ เสียงของผู้อาวุโสหลิวดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งการสอบเข้าอาจสิ้นสุดลงแล้วแต่ผมยังมองเห็นความผิดหวังและความเสียใจในดวงตาของพวกคุณหลายคนดังนั้นทางปูชนียสถานนักปราชญ์จึงจะขอจัดการท้าทายของผู้พ่ายแพ้ขึ้นเพื่อมอบโอกาสสุดท้ายให้กับคนที่อยากจะเลื่อนอันดับของตัวเอง เยี่ยมเลยทั้งหมดที่ผมต้องการก็คือโอกาสนี้แหละ เอาจริงๆสิการท้าทายของผู้พ่ายแพ้แทบจะไม่เคยได้จัดขึ้นเลยนะใครจะมาคิดว่าครั้งนี้พวกเราจะมีโอกาสคราวนี้ล่ะผมจะต้องได้เป็นนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์อย่างเป็นทางการไม่ว่าด้วยเล่ห์หรือด้วยกลก็ตาม เมื่อได้ยินเสียงประกาศนั้นในตาของผู้เข้าแข่งขันก็พลันเบิกโพลงด้วยความตื่นเต้น แม้จะไม่ใช่เรื่องธรรมดานักที่จะมีการจัดการท้าทายของผู้พ่ายแพ้แต่ก็เคยมีอยู่ 2-3 ครั้งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาดังนั้นผู้เข้าแข่งขันส่วนใหญ่จึงพอจะรู้จักอยู่บ้าง กติกาของการท้าทายของผู้พ่ายแพ้นั้นง่ายดายมากนักเรียนผู้เข้าสังเกตการจะมีโอกาสเข้าท้าทายนักเรียนของโซนทั่วไปและหากได้รับชัยชนะก็จะได้เข้าแทนที่ตำแหน่งของนักเรียนคนนั้นเช่นเดียวกันนักเรียนในโซนทั่วไปจะได้รับโอกาสให้เข้าท้าทายนักเรียนในโซนหัวกะทิและสามารถเข้าแทนที่ผู้นั้นได้หากได้ชัยชนะทุกคนจะมีโอกาสหนึ่งครั้งในการเลือกผู้ที่จะเข้าท้าทายและผู้ที่พ่ายแพ้จะต้องได้รับโทษผู้อาวุโสหลิวประกาศ ผมเชื่อว่าพวกคุณส่วนใหญ่คงจะคุ้นเคยกับกติกานี้ดีจึงไม่ขออธิบายอะไรมากมายสำหรับคนที่ยังมีข้อสงสัยอีกเล็กน้อยให้ศึกษาจากตราสัญลักษณ์ที่คุณเพิ่งได้รับไป ศึกษาจากตราสัญลักษณ์ จางเซเวียนใช้การรับรู้จิตวิญญาณเพ่งเข้าไปในตราหยกสัญลักษณ์ในมือของเขาและกฎเกณฑ์มากมายของปูชนียสถานนักปราชญ์ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้ามีในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการท้าทายของผู้พ่ายแพ้ด้วย การท้าทายนี้จัดขึ้นเพื่อโอกาสของความชอบธรรมผู้แข็งแกร่งกว่าจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นขณะที่ผู้อ่อนแอกว่าจะต้องถูกกำจัดออกหรือในอีกด้านหนึ่งผู้อยู่รอดคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นการเข้าท้าทายผู้ที่เป็นรุ่นพี่ก็ถือเป็นการแสดงความไม่เคารพอย่างสูง ดังนั้นความล้มเหลวจึงหมายถึงการถูกลงโทษ การถูกลงโทษนั้นมีหลายแบบตั้งแต่การจ่ายค่าชดเชยการถูกลงโทษทางร่างกายการแสดงคำขอโทษต่อสาธารณะโดยฝ่ายผู้ชนะจะเป็นผู้เลือก ในอีกแง่หนึ่งถึงแม้จะเป็นโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันที่อ่อนแอกว่าสามารถขยับตำแหน่งของตัวเองได้แต่พวกเขาก็ต้องแน่ใจด้วยว่าสิ่งที่เลือกทำลงไปจะไม่เกินกำลังของตัวเอง เริ่มได้ผู้อาวุโสหลิวโบกมือและตวาดก้องจากนั้นสังเวียนรูปกลมก็ปรากฏขึ้นบนพื้น ส่วนอีกด้านหนึ่งฝูงชนก็มองหารายชื่อก่อนหน้านี้เพื่อตัดสินใจว่าจะเข้าท้าทายใคร ผมขอเข้าท้าทายผู้ที่ได้อันดับที่500ในการทดสอบสเวหนิงเสียงหนึ่งดังขึ้นจากฝูงชน เสียงนั้นมาจากนักเรียนผู้สังเกตการ ผมจำได้เขาคือเจ้าฉีผู้ที่ได้อันดับแรกของนักเรียนผู้สังเกตการคืออันดับที่501ในการทดสอบเขาคงอยากเข้าท้าทายผู้เข้าแข่งขันที่มีอันดับสูงกว่าเขาเพียงอันดับเดียว นั่นก็พอคาดเดาได้ในเมื่อทั้งคู่ห่างกันเพียงหนึ่งอันดับความเหลื่อมล้ำก็คงไม่มากเกินไปถึงอย่างไรเขาก็ต้องทดลองไม่อย่างนั้นก็จะต้องเสียใจไปชั่วชีวิต จริงด้วยใครก็ตามที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับเขาคงไม่เต็มใจจะล้มเลิกโดยที่ยังไม่ได้พยายามหรอก ฝูงชนพากันตั้งข้อสังเกตเมื่อเห็นผู้เข้าแข่งขันบางส่วนก้าวเข้าสู่การท้าทาย ทั้งคู่ห่างกันเพียงหนึ่งอันดับแต่มันก่อเกิดความแตกต่างอย่างมากมายระหว่างการเป็นนักเรียนผู้สังเกตการกับการเป็นนักเรียนในโซนทั่วไปของปูชนียสถานนักปราชญ์ ไม่ว่าใครที่อยู่ในสถานภาพแบบเจ้าฉีอย่างน้อยก็จะต้องขอลองจะให้ใครคนหนึ่งพอใจได้อย่างไรในเมื่ออีกเพียงก้าวเดียวก็จะได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้ว ฟืบ หลังจากประกาศการท้าทายเจ้าฉีก็กระโดดเข้าสังเวียน จัดให้ ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเดินออกมาจากฝูงชนและก้าวขึ้นสู่สังเวียนเช่นกัน เมื่อมองใกล้ๆจางเซเวียนก็จดจำได้ว่าชายหนุ่มคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่เคยสู้กับเขาเพื่อวัยเทียนเฉินเมื่อครั้งยังอยู่ในจักรวรรดิเชียนฉงและต้องเสียหินวิเศษขั้นสูงแบบเข้มข้นเป็นพิเศษให้เขาจำนวน15ก้อนนายน้อยที่3แห่งตระกูลสเวหนิง ในการดวลครั้งนั้นอีกฝ่ายลงเอยด้วยการอาเจียนออกมาหลังจากที่เคลื่อนไหวเร็วเกินไปและต้องถูกเย้ยหยันจากผู้คนมากมายจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่ตลอด 2-3 วันที่ผ่านมาอาจเป็นเพราะแรงบันดาลใจที่ได้รับจากประสบการณ์ในการต่อสู้กับจางเซเวียนเขาสามารถเลื่อนระดับวรยุทธ์ของตัวเองจนได้เป็นนักรบเสี้ยวกันและทิ้งช่องว่าง แม้ความแข็งแกร่งระดับนั้นจะไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายสำหรับอัจฉริยะผู้ปราดเปรื่องของปูชนียสถานนักปราชญ์แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนักรบชั้นนำสเวหนิงคุณได้เจอกับการทดสอบแบบไหนในการทดสอบประตูขุนเขาการดวลชนิดไหนที่คุณคิดจะใช้กับเจ้าฉีผู้อาวุโสหานอซูตั้งคำถาม ปูชนียสถานนักปราชญ์ไม่ได้คัดเลือกนักเรียนบนพื้นฐานของความแข็งแกร่งแต่เป็นการประเมินความสามารถโดยรวมด้วยเหตุนี้เหล่าผู้เข้าท้าทายจึงต้องเข้าท้าทายในด้านที่อีกฝ่ายถนัดเพื่อพิสูจน์ว่าเขาควรค่าพอที่จะได้แทนที่อีกฝ่ายหรือไม่ เหตุผลที่ผมผ่านการทดสอบมาได้ก็เพราะการโจมตีอันรวดเร็วและรุนแรงตราบใดที่เขาสามารถเอาชนะผมได้โดยกดข่มระดับวรยุทธ์ให้เท่ากับผมผมก็จะยอมแพ้สเวหนิงเชิดหน้าประกาศอย่างมั่นใจ แม้ตระกูลสเวจะเป็นเพียงตระกูลขั้น3แต่เทคนิคขั้นสุดยอดคือเคล็ดวิชาได้ไหมทองคำนั้นก็ไม่อาจประมาทได้ ถ้าเขาไม่ได้พบกับคนพิลึกพิลั่นอย่างจางเซเวียนเทคนิคนั้นก็คงจะทำให้เขากลายเป็นผู้ไร้เทียมทานในระดับขั้นของตัวเองไปแล้ว ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่อาจผ่านการทดสอบประตูขุนเขาและกลายเป็นนักเรียนของปูชนียสถานนักปราชญ์ได้ การดวลหรือเยี่ยมเลยเจ้าฉีพยักหน้าเขาคำรามก้องแล้วระดับวรยุทธ์ก็ลดลงมาจะเลยหรือแค่เสี้ยวการละทิ้งช่องว่าง ฟืบ ครู่ต่อมาทั้งคู่ก็พร้อมปะทะกัน กล่าวได้ว่าทั้งสองคนควรคู่กับคำว่าอัจฉริยะต่างหลบหลีกการโจมตีกันไปมาคลื่นความสั่นสะเทือนแผ่ออกไปโดยรอบเมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ยังสูสีกันอยู่ทำให้ยากที่จะระบุว่าใครถือไพ่เหนือกว่า ประมาจารย์จางคุณคิดว่าใครจะชนะจางจิ้วเซี่ยวถามด้วยความอยากรู้สเวหนิงน่าจะได้เปรียบในแง่ทักษะของเขาจางเซเวียนตอบ คิดเหมือนผมเลยจางจิ้วเซี่ยวตั้งข้อสังเกตจากนั้นเขาก็หันมามองจางเซเวียนและถามด้วยความอยากรู้อีกครั้งพูดก็พูดเถอะประมาจารย์จางคุณพบกับการทดสอบชนิดไหนในการทดสอบประตูขุนเขานะผมอยากรู้เหลือเกินว่าคุณเข้าสู่โซนหัวกะทิได้อย่างไร ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาดูจะเชี่ยวชาญในทุกด้านทั้งในแง่ของวรยุทธ์ความเป็นปรมาจารย์การตรวจสอบสมบัติการวาดรูปดูเหมือนจะไม่มีอะไรสักอย่างที่เขาไม่รู้ไม่มีสักอย่างที่เขาไม่เชี่ยวชาญ ด้วยเหตุนี้จางจิ้วเซี่ยวจึงอดสงสัยไม่ได้ว่าความสามารถชนิดไหนที่จางเซเวียนต้องเข้ารับการทดสอบเพื่อเข้าสู่โซนหัวกะทิ ผมเข้าสู่โซนหัวกะทิได้อย่างไรน่าหรือจางเซเวียนมีสีหน้าครุ่นคิดก่อนจะตอบ ผมว่าผมหลับอะนะ ตอนที่ 1302 ท้าทายจางเซเวียน คุณหลับเนี่ยนะจางจิ้วเซี่ยวตาโตงงจนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขาถามจางเซเวียนว่าเข้าสู่โซนหัวกะทิได้อย่างไรเพื่อหวังจะศึกษาจากประสบการณ์ของอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายกลับบอกว่าเขาหลับ ใช่น่ะสิใครจะไปทนการทดสอบ3วันไหวจางเซเวียนตอบด้วยเสียงของผู้เชี่ยวชาญที่ไม่อาจหาใครสักคนมาเทียบกับเขาได้ อันที่จริงเขาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะหลับไป3วันรวดและถึงกับตกตะลึงไม่น้อยเมื่อตื่นขึ้นมาแต่เมื่อคิดดูมันก็คุ้มค่า ต่อให้เขาตื่นอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนัก เพราะมีข้อบกพร่องมากเกินไปอยู่ในเคล็ดวิชาดวงตาสวรรค์แห่งก้าวพื้นดินเบื้องล่างจึงไม่มีทางที่เขาจะฝึกฝนมันอีกอย่างนักปราชญ์คุยก็ดูเหมือนจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้บอบช้ำเหลือเกินกับสิ่งที่เขาพูดออกไป แทนที่จะต้องเผชิญสถานการณ์อันน่ากระอักกระอ่วนตลอด3วันสู้หลับไปเพื่อจะได้ตื่นขึ้นมาสดชื่นและพร้อมรับการเดินทางในอนาคตสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดกว่า อีกอย่างการมีโอกาสได้นอนหลับก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะหาได้ง่ายๆ3วันรวดจางจิ้วเซี่ยวรู้สึกเหมือนกำลังเห็นปีศาจประมาจารย์จางคุณกำลังจะบอกว่าตอนที่พวกเราวุ่นวายอยู่กับการพยายามผ่านการทดสอบในประตูขุนเขาไม่ได้พักแม้แต่เสี้ยววินาทีเพราะเกรงว่าจะถูกคัดออกแต่คุณหลับไป3วันเลยจริงๆน่าหรือ ก็จริงน่าสิผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะหลับได้นานขนาดนั้นจางเซเวียนตอบพร้อมกับยิ้มเจือน ทั้งที่หลับไปตั้ง3วันคุณก็ยังเข้าสู่โซนหัวกะทิได้จางจิ้วเซี่ยวกลืนน้ำลายอึกใหญ่รู้สึกเหมือนจะเป็นบ้า นับตั้งแต่วินาทีที่เขาเข้าสู่ประตูขุนเขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อจะแสดงความปราดเปรื่องของตัวเองเกรงว่าการพักผ่อนแม้เพียงชั่ววินาทีจะหมายถึงการพลิกผันระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลวแต่ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาคนนี้หลับไป3วันรวดแล้วยังเข้าสู่โซนหัวกะทิได้อีกโลกจะไม่ยุติธรรมไปยิ่งกว่านี้ได้อีกไหม เยี่ยมมาก เก่งจริงๆนายน้อยที่3ทำได้ดีมาก ขณะที่จางจิ้วซีหยกกำลังจะช็อกตายเสียงเชียร์ดังสนั่นก็ดังขึ้นโดยรอบเมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบว่าการดวลบนสังเวียนได้สิ้นสุดลงแล้ว ผู้เข้าท้าทายเจ้าฉีถูกด้ายไหมทองคำพันไว้รอบตัวราวกับรังไหมไม่ว่าจะดิ้นรนอย่างไรก็เคลื่อนไหวไม่ได้ เคล็ดวิชาด้ายไหมทองคำของสเวหนิงนั้นอาจใช้กับจางเซเวียนไม่ได้แต่ก็ถือเป็นอาวุธที่ไร้เทียมทานกับนักรบส่วนใหญ่ถึงเจ้าชีจะไม่ได้อ่อนแอนักแต่ก็ยังต้องจนมุมเพราะเคล็ดวิชานี้ ผมยอมแพ้ความผิดหวังแผ่ซ่านไปทั่วใบหน้าของเจ้าฉีเขาถอนหายใจเฮือกและยอมแพ้โดยดี เขาคิดว่าในเมื่อผลคะแนนที่ออกมาระหว่างทั้งคู่ไม่ได้ห่างกันมากนักหากโชคช่วยสักหน่อยเขาก็อาจได้รับชัยชนะแต่เท่าที่ดูตอนนี้ดูเหมือนว่าการทดสอบประตูขุนเขาจะเที่ยงตรงและยุติธรรมมาก มันวัดความสามารถของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนได้โดยที่ไม่อาจตั้งคำถามกับมันได้เลย ผมเต็มใจรับการลงโทษหลังจากพ่ายแพ้แล้วเจ้าฉีก็เดินลงจากสังเวียนไปอย่างเงียบๆเมื่อเห็นการดวลนัดแรกสิ้นสุดแล้วผู้อาวุโสหลิวถามต่อพร้อมกับยิ้มมีใครอยากท้าทายอีกไหม ผมขอท้าทายผู้ที่ผมขอท้าทายคือผู้ได้อันดับที่50จางเซเวียนเสียงตะโกนดังลั่นไปทั่วจัตุรัสจากนั่นร่างหนึ่งก็กระโดดขึ้นสู่สังเวียน เขาคือผู้ได้อันดับที่52เมิ่งฝานชิง เขาเป็นทายาทของตระกูลนักปราชญ์ตระกูลเมิ่งแม่สายเลือดจะอยู่ในขั้น2เท่านั้นแต่ระดับวรยุทธ์ของเขาก็ถึงขั้นกึ่งสุดยอดการควบคุมแล้ว คนอย่างเขาจะทนได้อย่างไรที่นักรบจิตวิญญาณต้นกำเนิดขั้นสูงสุดอย่างจางเซเวียนก้าวเข้าสู่โซนหัวกะทิได้ในขณะที่เขาไม่มีโอกาส นั่นน่ะสิทันทีที่การท้าทายของผู้พ่ายแพ้ได้รับการประกาศผมก็รู้เลยว่าจะต้องมีผู้คนมากมายที่อยากเข้าท้าทายจางเซเวียนไม่เพียงวรยุทธ์ของเขาจะอ่อนด้วยเขายังได้อันดับสุดท้ายของโซนหัวกะทิด้วยมีผู้คนมากมายที่จับตามองตำแหน่งของเขา นั่นทำให้ผมนึกได้ผมได้ยินเรื่องนี้มาจากสหายของผมคนหนึ่งในปูชนียสถานนักปราชญ์ตรวจสอบไม่ได้ว่าจริงหรือเท็จแต่ว่ากันว่าจางเซเวียนไม่เคยเข้าสู่ตำแหน่ง500อันดับแรกเลยตลอดการทดสอบที่ผ่านมา จนกระทั่งแผ่นหยกทดสอบปรับเปลี่ยนตัวเลขเป็นครั้งสุดท้ายนั่นแหละชื่อของเขาถึงปรากฏขึ้นในอันดับที่50ได้ที่นั่งสุดท้ายของโซนหัวกะทิไปพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคะแนนของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า 10,000 คะแนนในรวดเดียว คะแนนของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า 10,000 คะแนนในรวดเดียวหรือโกงกันเห็นเห็นหรือเปล่า เอาเถอะตอนนี้เรายังพูดอะไรไม่ได้แต่ถ้าเขาโกงจริงๆล่ะก็ปูชนียสถานนักปราชญ์จะต้องมีวิธีจัดการกับเขาแน่ เมื่อได้ยินว่ามีผู้เข้าท้าทายจางเซเวียนเสียงอื้ออึงเซ็งแซก็ดังไปทั่ว จางเฉียนที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนในตาแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น สิ่งที่เกิดขึ้นในหอประกาศผลนั้นแพร่สะพัดไปทั่วคนจำนวนหนึ่งล่วงรู้ถึงความแปลกประหลาดในผลคะแนนของจางเซเวียนแต่ละคนจึงสนใจอยากรู้ว่าปรมาจารย์ที่ชื่อจางเซเวียนคนนี้มีความสามารถพิเศษชนิดไหนถึงมีคุณสมบัติเพียงพอได้เข้าสู่การเป็นนักเรียนในโซนหัวกะทิ ผู้อาวุโสหลิวกับผู้อาวุโสหานซูต่างก็หันมามองพวกเขาอยากเห็นความสามารถของชายหนุ่มเช่นเดียวกับที่อยากคลี่คลายความสงสัยของตัวเอง คุณอยากท้าทายผมหรือ ได้สิ ส่วนอีกด้านหนึ่งจางเซเวียนก็ไม่คิดว่าจะมีใครท้าทายเขาเขาส่ายหน้าอย่างจนปัญญาแล้วก็กระโดดขึ้นสู่สังเวียน ถึงเขาจะชอบถ่อมเนื้อถ่อมตัวและหลีกหนีให้อยู่ห่างจากปัญหาแต่ก็ไม่ใช่คนที่จะเกรงกลัวเมื่อปัญหาเข้ามาถึงที่ถ้าใครอยากเข้ามาแทนที่เขาอีกฝ่ายก็จะต้องแสดงความแข็งแกร่งที่คู่ควรกับตำแหน่งนั้น ไม่ทราบว่าปรมาจารย์จางผ่านการทดสอบชนิดไหนในการทดสอบประตูขุนเขาผมจะได้แข่งขันกับคุณตามรูปแบบนั้นเมิ่งฝานชิงถามด้วยน้ำเสียงที่เจอการเย้าหยัน การทดสอบชนิดไหนที่ผมเจอหรือผมก็แค่ตื่นขึ้นมาและไม่อยากหลับอีกแล้วก็ช่างมันเถอะอย่าเสียเวลาเลยทำไมไม่ใช้การดวลแบบทั่วไปล่ะจางเซเวียนนึกถึงการทดสอบก่อนหน้านี้และส่ายหน้าเขาหลับไป3วันเต็มและเพิ่งตื่นมาได้ไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยซ้ำหากเขาแข่งขันกับอีกฝ่ายในแง่ที่ว่าใครจะหลับได้นานกว่ากันเขาย่อมเสียเปรียบแน่อีกอย่างฝูงชนคงไม่สนใจจะชมการดวลในลักษณะนี้ ดังนั้นใช้การดวลแบบปกติจึงน่าจะสบายใจกว่าเหมือนอย่างที่สเวหนิงทำเมื่อครู่ มันจะรวดเร็วปราศจากปัญหาและที่สำคัญที่สุดก็คือได้ผลดี คุณอยากดวลกับผมหรือเอาจริงหรือเปล่าเมิ่งฝานชิงจ้องหน้าจางเซเวียนราวกับกำลังมองหน้าคนโง่ ผมเป็นนักรบกึ่งสุดยอดการควบคุมขณะที่คุณเป็นแค่นักรบจิตวิญญาณต้นกำเนิดขั้นสูงสุดแน่ใจแล้วหรือว่าจะแข่งกับผม คงไม่ได้กำลังฝันกลางวันอยู่ใช่ไหม อือจางเซเวียนพยักหน้าอย่างมั่นใจ ดีเลยผมจะลดระดับวรยุทธ์ของผมให้เท่ากับคุณเมิ่งฝานชิงพยักหน้าก่อนจะลดระดับวรยุทธ์ของเขาลงอย่างรวดเร็วไปสู่การเป็นนักรบจิตวิญญาณต้นกำเนิดขั้นสูงสุด จากนั้นก็พูดว่าเริ่มกันเถอะ ดีจางเซเวียนตอบ อันที่จริงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขาเลยว่าเมิ่งฝานชิงจะลดระดับวรยุทธ์หรือไม่แต่ในเมื่ออีกฝ่ายทำไปแล้วเขาก็คร้านที่จะพูดอะไรถึงอย่างไรก็คงไม่มีอะไรแตกต่างมากนัก จางเซเวียนพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาก็ไปปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเมิ่งฝานชิงฝ่ามือของเขาพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่าย คุณเมื่อเผชิญหน้ากับพลังฝ่ามือเมิ่งฝานชิงรู้สึกราวกับโลกทั้งโลกถล่มเข้าใส่เขาพบว่าพื้นที่รอบตัวถูกปิดกั้นเอาไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังซ้ายหรือขวาทำให้หลบหนีไปไหนไม่ได้เลย เพียงครู่เดียวลมหายใจของเมิ่งฝานชิงก็ขาดห้วงขณะที่เขาพยายามหอบหายใจเอาอากาศเข้าไปใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำแต่ก่อนที่พลังฝ่ามือนั้นจะเข้าปะทะจางเซเวียนก็ถอนมือออก การปะทะและการถอนมือออกทำอย่างรวดเร็วในสายตาของคนดูจึงดูเหมือนกับว่าเขากำลังเล่นกลอะไรบางอย่าง แต่เพราะการเคลื่อนไหวนั้นเองที่ทำให้เมิ่งฝานชิงงงจนทำอะไรไม่ถูกราวกับมีใครใช้ดาบตัดกระแสความคิดของเขาร่างของเขางนเงนราวกับขี้เมาก่อนที่จะทรุดฮวบลงกับพื้นด้วยเสียงดังสนั่น เมิ่งฝานชิงสลบไป เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้สึกถึงคลื่นรบกวนของพลังจิตวิญญาณแม้แต่สักนิดเลยด้วยซ้ำแล้วเมิ่งฝานชิงสลบไปได้อย่างไรกัน ผมก็ไม่แน่ใจทั้งหมดที่ผมเห็นก็คือการโจมตีแบบเล่นกลของจางเซเวียน ฝูงชนมองหน้ากันอย่างงงงันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง